เคยเป็นไหมครับ นอนครบ แปด ชั่วโมง แต่ตื่นมาแล้วก็ยังง่วงๆ หรือหัวก็ยังตื้อๆอยู่อยู่ดี หนึ่งในสาเหตุที่เป็นไปได้ก็คือ คุณอาจจะนอนหลับลึกได้ไม่เพียงพอนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าแล้วทำยังไงนะ เราถึงจะหลับลึกได้มากขึ้นกันครับ เรามีเทคนิคเบื้องต้นง่ายๆ ห้า อย่างที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านครับ เทคนิคแรกเลย ตั้งนาฬิกาปรับหน้าจอของคุณให้เข้าสู่โหมดถนอมสายตา โหมดนี้จะช่วยตัดแสง blue light ไม่ให้มันไปทำลายเมลาโทนิน ทำให้คุณนอนหลับลึกได้ง่ายขึ้นโดยธรรมชาติครับ เทคนิคที่สอง หลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อดึกโดยเฉพาะพวกของหวานและของทอด และกินอาหารที่ช่วยให้นอนได้ดีขึ้น เช่น ซุปมิโซะ อัลมอนด์ หรือดื่มชาคาโมไมล์ เทคนิคที่ สาม ลองหยด essential oil หรือใช้สเปรย์กลิ่นลาเวนเดอร์หรือ cedarwood ที่หมอน หรือใช้ diffuser พ่นไอน้ำอโรมาก็จะช่วยให้คุณ relax แล้วก็เข้าสู่การหลับลึกได้ง่ายขึ้นครับ เทคนิคที่ สี่ โยคะยืดกล้ามเนื้อก่อนนอน และฝึกหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด เพื่อช่วยลดความเครียดทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และก็หลับได้ดีขึ้นครับ เทคนิคที่ ห้า กินวิตามินจำพวกวิตามินดี แมกนีเซียมไกลซิเนต หรือว่า zinc ก็จะช่วยเรื่องวงจรรอบการนอนได้ครับ แค่ใช้ ห้า เทคนิคนี้ก็จะช่วยให้คุณหลับลึกได้มากขึ้น ตื่นขึ้นมาสดใส ใครลองแล้วได้ผลหรือว่าเป็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามกันด้วยนะครับ